พระราชพิธีฉัตรมงคล เริ่มขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ โดยทรงมีพระราชดำริว่าในประเทศที่มีพระเจ้าแผ่นดิน วันที่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกนั้น เป็นมหามงคลสมัย ควรแก่การเฉลิมฉลอง จึงถือให้วันนั้นเป็นวันนักขัตฤกษ์มงคลการ และควรมีการสมโภชพระมหาเศวตฉัตร และเครื่องราชกกุธภัณฑ์ให้เป็นสวัสดิมงคล ซึ่งถือเป็นโบราณราชประเพณีสืบมา เครื่องราชกกุธภัณฑ์หมายถึงเครื่องใช้ประกอบพระราชอิสริยยศแห่งพระมหากษัตริย์ ประกอบด้วยพระมหาเศวตฉัตร แสดงถึงพระบารมีและพระบรมเดชานุภาพที่ปกแผ่ไปทั่วทิศานุทิศ พระมหาพิชัยมงกุฎ หมายถึงทรงรับพระราชภาระอันหนักยิ่งของแผ่นดิน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน พระแสงขรรค์ชัยศรีหมายถึงทรงรับพระราชภาระปกป้องแผ่นดินให้พ้นจากพยันตราย ทานพระกรหมายถึงทรงดำรงราชธรรมเพื่อค้ำจุนบ้านเมืองให้ผาสุกมั่นคง พระแส้จามรีกับพัดวาลวิชนี หมายถึงทรงขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์ ฉลองพระบาทเชิงงอน หมายถึงทรงทำนุบำรุงปวงประชาทั่วรัฐสีมาอาณาจักร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่สิบ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันฉัตรมงคลจึงเป็นวันที่ระลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีโดยสมบูรณ์ ต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นับเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญอีกวาระหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่ประชาชนได้มีโอกาสเห็นโบราณราชประเพณีที่สืบทอดมายาวนาน ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ บำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้แก่พสกนิกร ดังพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ในโอกาสมหามงคลสมัยวันฉัตรมงคล วันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงประชาตราบกาลนาน